อับดุลเนย
เอ้ย
อับดุลเนย
เอ้ย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับเอาหัวขึ้นมา
พี่บอยจะไปอยู่ริมซ้ายดิเขารู้
พูดทำอะไรเล่าพูดทำอะไรเล่า
ไม่กระซิบกันอยู่
สลับที่กันใหม่สลับที่กันใหม่สลับที่กันใหม่ถ้าพร้อมแล้วขึ้นครับ
อันนี้ยาก
ขึ้นมาครับ
เอาหัวไหนดี
หัวกลางครับ
หัวกลาง
หัวกลางคิดว่าเป็นใครหัวกลางคิดว่าเป็น
คิดว่าเป็นใครนะครับ
บอยพิษณุครับ
ถ้ามั่นใจคุณอย่ายั้งนะตีให้เต็มแรง
แต่ถ้าโอ้โหผมตีแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่เขาจะ50แล้วนะ
โอ้ยมันไม่ตายด้วยเรื่องพวกนี้หรอก
เขากินแปะกล้วย
แล้วเขาจะตายด้วยเรื่องอะไร
โอ้โหเมียทั้งนั้นแหละเมียทั้งนั้นแหละ ถ้าพร้อมแล้วตีครับ
ไอ้ ล่อสเต็มเหนียวเลย พี่เลโอ
เฉลย
ไอ้คนชั่ว
ไอ้ถูกจริงด้วย
แป๊บนึงบอยพิษณุหัว
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
สรุปนะครับทีมสีแดงได้ไป1คะแนน
เฮ้ยทำไมถูกวะ
สงสารเหงื่อพี่บอย
จริงไม่รู้จริงแต่ขอ
ล่อสมิธอันนี้เลย
ไอเจแปนเลยพี่บอย
ในใจผมกะว่าตอนแรกจะเบาๆแล้ว
ไม่ต้องพูด
นี่
มาอยู่ใกล้จัง
มีคู่หนึ่งอยู่ใกล้กัน เฮ้ย สี่คนหัว1 2 3 5 6 7 8 9ใครเนี่ย
เออ
วิเคราะห์หน่อย หัวแรกเป็นไง
หัวแรกดูแบบ
อย่าจับอย่าจับ
ดูเล็กๆดูแบบมีความแบบกังวล อันเนี้ยดูมีความกังวลนะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ก่อน
หัวนี้หัวนี้
อันเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นแบบ หัวปลอมหัวผีอันนี้หัวผี
หัวผี
หัวผี
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้โผล่นี่
ฝั่งเนี้ยโผล่ ผมว่าน่าจะเป็นคาริอันเนี้ยแสนซนอันนี้นิ่งเหมือนตายแล้วน่าจะพี่ก็อตจิ
พี่ก็อตจินะ
หัวบะ
เฮ้ยอย่าหัวเราะเสียงดังครับข้างล่างครับ
อุ้ยเหมือนมีหมูด้วยเหรอ
มีหมูอยู่ข้างใต้เหรอ
อย่าหัวเราะเสียงดังครับ
เอ้ยหมูหรือเปล่า
อย่าซองครับอย่าซองอย่าซองออกมาครับ
หมูหรือเปล่า
คุณต้องเลือกนะครับถ้าพร้อมแล้ว ตีครับ เบ๊ะ เบ๊ะ เบ๊ะ
อุ้ย
ใครอะ ใครอะ
อุ้ยดีนะแขวนผ้ารอดอุ้ยไอตัวนี้โดนอ่ะ
เฮ้ย
หัวผี
ไม่ถูก
เฮ้ยถูกนี่ถือ
นี่มันถือไหมอ่ะ
ไม่ถูกหัวปลอมไง
ไม่ผมเอาหัวผมขึ้นด้วย
เอ้า
ถือว่าไม่โดนนะครับทีมดำได้ไป0คะแนน